งานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ขอนำเสนอกิจกรรมและภารกิจผู้บริหารประจำสัปดาห์ดังนี้ วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์พัฒนาประสิทธิภาพการให้ความช่วยเหลือและสร้างความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ห้องประชุมพระนาง เป็นประธานให้โอวาทและมอบประกาศนียบัตร รับรองมาตรฐานการพัฒนางานบริการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานในสถานบริการสาธารณสุขของรัฐ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ที่มีการจัดบริการแพทย์แผนไทย ผ่านการประเมินมาตรฐานโรงพยาบาลส่งเสริม และสนับสนุนการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ผสมผสาน จากกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงแรมดีวาน่ากระบี่พลาซ่า นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ มอบหมายให้นายสัจพรจันทร์ศรีนวล ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบจ.กระบี่ รวมพลังเยาวชน สร้างวินัยการใช้รถใช้ถนน ขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย ภายใต้กิจกรรมการอบรมเสริมสร้างเครือข่ายแกนนำนักเรียน ในการขับเคลื่อนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในจังหวัดกระบี่ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่อาคารรวบรวมขยะอันตราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดงาน การบริหารจัดการขยะมูลฝอยที่เป็นพิษ หรืออันตรายจากชุมชนในจังหวัดกระบี่ มีนายสัจพรจันทร์ศรีนวล ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และนายธานี หะยีมะสาและ ปลัดจังหวัดกระบี่และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ในจังหวัดกระบี่เข้าร่วม วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมช้างเผือก นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ มอบหมายให้นายสัจพรจันทร์ศรีนวล ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ รุ่นที่ สี่ นำโดยจ่าเอกภูมิพัฒน์ศรีคำ หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และรับฟังบรรยายเรื่องการบริหารจัดการด้านสาธารณภัย ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมพระนาง นายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม การบริหารจัดการและพัฒนางานการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดกระบี่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการหัวหน้าชุดปฏิบัติการกู้ชีพ เครือข่ายจังหวัดกระบี่ครั้งที่สาม และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายทวีวุฒิง่าฝา ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ สมัยวิสามัญสมัยที่สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เข้าร่วมประชุม วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่ากระบี่อ่าวนาง นายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ มอบหมายให้นายกิติชัยเอ่งชวน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพงานสาธารณสุขขั้นมูลฐาน เพื่อให้บริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัด วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา ที่โรงยิมอเนกประสงค์จันกะพ้อ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาเทควันโด ชิงแชมป์ภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในเวลา สิบสี่นาฬิกา มอบหมายให้นายกิติชัยเอ่งชวน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีปิด และมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้าอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ งานสาธารณสุขขั้นมูลฐาน เพื่อให้บริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัด ณ โรงแรมดีวาน่าพลาซ่ากระบี่ งานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ขอจบการนำเสนอภารกิจผู้บริหาร พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ